เดี๋ยวเรามาสรุปผลประกอบการนะครับ ว่าสิหมานบ่นะครับ8หลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าสิหมานบ่นะครับ เดี๋ยวเรามาเทเบิ่งทีละอันนะครับ อันแรกนะครับ หมานบ่ บังแรกนะครับบังแรก บ่ค่อยเข้านะครับได้ซ้ำนี่นะครับ บังสองนะครับบังสอง ปาดบังสองนะครับ สองอันผ่านไปนะครับสองอันผ่านไปได้ประมาณนี้นะครับกุ้งนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอันที่สามนะครับอันที่สามว่าจะได้หลายบ่นะครับ นี่ผ่านไป3อันนะครับ ผ่านไป3อัน ได้กุ้งประมาณนี้นะครับ3อันแล้วนะครับ อันที่4ครับอันที่4 เครื่องทางแล้วครับเครื่องทางแล้วอันที่4ผ่านไปนะครับ อันที่4ผ่านไปนะครับได้ประมาณนี้นะครับ ชมอันที่5นะครับ อันที่5ผ่านไปนะครับ อันที่5ผ่านไปได้ประมาณนี้นะครับ มาอันที่6เลยนะครับ ได้ถึงปลาซิวได้ถึงกุ้งนะครับ อันที่6ผ่านไปนะครับ อันที่7นะครับ มาชมอันสุดท้ายนะครับ สรุปคือใส่กุ้ง8หลังนะครับ ใส่กุ้ง8หลัง ได้ประมาณนี้นะครับมื้อนี้นะครับ ถือว่ากับพ่อได้ก้อยนะครับ พ่อได้ก้อยอยู่ครับ ได้ถึงปลาซิวได้ถึงกุ้งนะครับ พอได้ก้อยอยู่นะครับ บ่ผิดหวังนะครับบ่ผิดหวังนะครับถือว่าบ่ผิดหวังนะครับ โอเคครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ